สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเอเลดี้ผีแดงในช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเหมือนเดิมทุกวันนะคะ ตอนนี้ก็คงจะไม่มีข่าวไหนของแมนยูที่แรงไปกว่าการยื่นซื้อคาเซมิโร่จากเรอัลมาดริดแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันเนี่ยก็มีกระแสข่าวออกมาตลอดค่ะฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยให้ความเห็นนะคะบอกว่า ห้าสิบ ล้านยูโรเหรอ ไม่พอหรอกไม่มากพอที่จะล่อใจเรอัลมาดริดได้ พวกเขาต้องการมากกว่านี้คาเซมิโร่เนี่ยจะพิจารณาเฉพาะเงินเดือนที่บ้าและบ้าเท่านั้นยูไนเต็ดก็พร้อมที่จะจ่ายเงินเดือนก้อนโตเพื่อล่อใจเขา ตอนนี้แมนยูพยายามเพื่อคาเซมิโร่มากจริงๆ พวกเขารู้ว่ามันยาก เขาเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในเรอัลมาดริด สื่อของมาก้าเองก็รายงานนะว่าเรอัลมาดริดเนี่ยรู้ดีว่าคาเซมิโร่รู้สึกเหมือนกำลังจะถึงจุดอิ่มตัวแล้ว เขากำลังวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาในการย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แอนดี้มิเทนนะคะก็รายงานเหมือนกันว่าคาเซมิโร่เนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจ แต่ปัจจัยสำคัญก็คือถ้าเขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญให้กับมาดริดในอีก สองหรือสาม ปีข้างหน้าเหมือนตอนนี้ทีนี้ค่ะพอช่วงหัวค่ำของเมื่อวานเนี้ยก็มีความคืบหน้าของดิวคาเซมิโร่ออกมานะคะ โดยที่ไซมอนสโตนเนี่ยเขาก็รายงานว่าแมนยูเนี่ยกำลังจะบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวคาเซมิโร่จากเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว ห้าสิบเก้า ล้านปอนด์พร้อมกับเซ็นสัญญาระยะยาวนะคะเป็นเวลา สี่ ปีบวก add-on อีก หนึ่ง ปีเดวิดออนสตีนก็รายงานเหมือนกันนะคะ บอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยต้องการจะปิดตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยการเซ็นสัญญากับคาเซมิโร่มิดฟิลด์จากเรอัลมาดริดและข้อตกลงระหว่างทั้งสองสโมสรกำลังคืบหน้า หลังจากนั้นค่ะเวลาก็ล่วงเลยมีอีกประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ออกมาทวิตค่ะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะส่งข้อเสนออย่างเป็นทางการสำหรับคาเซมิโร่ในคืนนี้ก็หมายถึงคืนวันพฤหัสที่ผ่านมาเพื่อปิดดีลในวันศุกร์ค่าตัวอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโร บวกส่วนเสริมอีก สิบ ล้านยูโร เรอัลมาดริดคาดว่าจะยอมรับในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ ทางด้านมัตเทโอ โมเรโตนักข่าวชาวอิตาลีนะคะ รวมไปถึงพอลเฮิร์ตเองจากไทม์สปอร์ตก็ก็ระบุตรงกันนะคะว่าการมาของคาเซมิโร่ที่แมนยูเนี่ยใกล้เข้ามาแล้ว ข้อตกลงสามารถปิดได้ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโร แมนยูไนเต็ดเสนอสัญญาให้เขา สี่ ปี บวกอีก หนึ่ง ปี และเพิ่มเงินเดือนเป็น สอง เท่า และเขาจะเข้ารับการตรวจร่างกายระหว่างวันศุกร์หรือวันเสาร์ ตอนนี้แมนยูหมกมุ่นอยู่กับการที่จะทำทุกอย่างให้เขาลงเล่นให้ทันในเกมแดงเดือดวันจันทร์นี้ ทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ออกมาให้ความเห็นเพิ่มเติมในทวิตนะบอกว่าสำหรับดีลของคาเซมิโร่เนี่ยในการจะบรรลุข้อตกลงต่างๆอะไรเนี่ยเชื่อว่าต้องใช้เวลาประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมง ไหนจะเรื่องของการตรวจร่างกาย ไหนจะเรื่องจัดเรียงวีซ่า ไหนจะเรื่องเอกสารสัญญาใดๆ และโรมาโน่ก็มองว่านี่คือเหตุผลนะที่คาเซมิโร่เนี่ยไม่น่าจะได้ลงเล่นเกมกับลิเวอร์พูลในวันจันทร์นี้อ่ะเราก็ตามดูกันละกันว่าดีลคาเซมิโร่จะเป็นยังไงแต่ก็คงไม่พลาดแล้วแหละแล้วก็จะสามารถเนี่ยประกาศแบบเป็นทางการได้เมื่อไหร่เนาะ เอมี Instagram Facebook TikTok YouTube ภายใต้ชื่อ Lady ผีแดง วางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วใน Description จิ้มลิงก์กันได้เลย หรือใครอยากพูดคุยกับเอเป็นการส่วนตัวแอดไลน์มาได้นะคะที่ แอท เลดี้ เก้าเก้า ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ